สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะอ่าก็คลิปนี้นะคะมาทดสอบระบบนะคะ run-in นะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องตัดหญ้าใบค้อนนะคะ แบบติดแมคโครนะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะอ่าก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบ run-in นะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ แล้วก็เช็คระบบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแบบใบค้อนนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทดสอบ run-in นะคะ เช็คระบบก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นใบค้อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวเครื่องตัดหญ้าใบค้อนนะคะ หรือว่าใบวายแบบติดรถแมคโครนะคะ สนใจแบบนี้ก็ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ